ครับพี่น้องพอดี เห็นนกกระเจ้ามันบินขึ้นนะครับเนาะ สงสัยคาดว่ามันสิมาหากินลูกปูลูกปลา ผมคาดว่าอย่างสิแหละพี่น้อง โอ้ย แดดอีพออีเมครับ ที่มันหอนครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่า ตาย ไปครับผมไปเบิ่งกัน โอ้ คลองน้ำลกๆมันจะมีปลาอยู่บ่พี่น้องเนาะ โอ้ยนกกินหมดแล้วมั้งนี่ ดังจับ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 เลยครับผม ผมนึกว่าแต่บวกลกลางครับผม ว่าแต่มันแห้งไปหมดแล้ว คนบ่หูครับพี่น้องงานมันเกิดถ่วมโอ้โห เดี๋ยวผมเอาไม้ออกก่อนครับพี่น้อง ใหม่ ฮ้อนฮ้อน ไปเบิ่งบวกกันพี่น้อง บ่าวลองก็ทำการรื้อไม้เสร็จเรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็ จับปลาครับ ไผสิไปคิดว่ามันสิมีบวกน้ำพี่น้องเนาะ น้ำมืดครับ แนวหมุนตั้งขากับอะไรมาเลยพี่น้องเอ้ย บอกเป็นอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวรื้อก่อนครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องรื้อเสร็จแล้ว สิมีปลาบ่เนาะครับเนาะ เบิ่งก่อนนะ โอ้โห อิหยังล่ะพี่น้อง นี่ อุ้ย เต็มบังเลย อุ้ย พี่ เพียบเลยครับ น้อยหลายน้อยน้อยหลายซะมันครับผม ขอให้เป็นปลาที่ผมต้องการ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมีบ่ ปลาที่ผมต้องการอยู่ในใจครับผมคุ้มค่าบ่ ปลาเข็งครับ โอ้ปลาเข็ง สลิด สลิดครับ เดี๋ยวน้ำใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกาดครับ เดี๋ยวน้ำมืด เป็นเบาหวานป่ะพี่น้อง ปลาสลิด จะดูปลาสลิดเลยพี่น้อง โอ้ยผมว่าคุ้มค่าอยู่ด้วยนี่ผมต้องการมาโดนแล้วนี่ตอนแรกว่าจะไปซื้อปลาสลิดเอง แต่ปลาเข็งครับ โอ้ พี่ เพียบ มันหลอดพวกนกกินนะครับพี่น้อง โอ้ดีนะเบาหนองมาพอครับผม เกือบทิ้งไปแล้วเนี่ยดูปลาหมอเต็มเพื่อน โอ้ โอ้ พี่ครับ โอ้คุ้มค่าคุ้มค่า ไปนี่ก็ไปเทลงเลยครับผม พี่ เพียบสลิดแท้เลยหางยาว ปลาเข็งครับพี่น้อง อยู่ด้านล่างเซลเลยนี่ พี่ คุ้มอุ้ยคุ้มคุ้มคุ้มดีเลยมันก็มาพอครับ อันนี้นก ผมเป็นนกได้ครับบินลงนี่ผม จังลงแต่ลงเบิงครับ เต็มบังเลยเนาะพี่น้องเนาะ อู้พี่น้อง มีหมองเศร้าโฮมอย่างดีครับพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นไปแล้ว ลูกปลาช่อนลูกปลาขาว เอาหมดครับพี่น้องเนาะ ผักยกกันครับ พี่น้องสวัสดีกันยามเว้นครับผมกับบ่าวน้องแต่ก่อนสวยจิตครับผม มื้อนี้จับปลาครับผมคุ้มค่าสุดเลย ได้บอกหลายเลยครับพี่น้อง สุดยอดมาตรฐานครับผมพี่น้องอยู่สวน คิดว่าแต่บวกห่างๆว่าแต่ที่ผมมีบวกครับผมมันมีหญ้าเต็มไปหมด ลูกปลาสลิดเต็มครุเลยครับผมคุ้มค่าแห้ง กำลังหาสี่หาพันจะปล่อยครับ นี่ครับผม มีแต่ลูกปลาสลิดครับผมคุ้มค่าสุดๆนี่ คือสลิด กับปลาเข็งครับผม พอเอาไปปล่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกันที่ซาพุ่นขอไปพอกันกับบ่าวหนองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปิดตัวนี้ไว้กันครับผม มันยังเหลืออยู่ครับพี่น้องเหลือหลายแห่ง บ่าวหนองเอาบ่หมดครับ นี่ก็สลิดใหญ่ ตอนนี้นกเจ้ากำลังจอบอยู่ครับ เดี๋ยวผมสีบอกเขาว่า บ่ให้ยิงหนูในสวนเด้อ เพราะว่าผู้อื่นสิเป็นมาเอาอย่างอย่างครับผมมันบ่ได้ครับ ครับแล้ว เขาจอบอยู่นั่นครับข้างกันแท้ครับ ผมบอกกันแล้วแหละว่าไม่ยิงเด้อ ผู้อื่นเขาสิเขามา เป็นตัวอย่างครับ คันขออนุญาตเบิ่งผมให้เบิ่งได้อยู่ พี่น้อง ปิดไว้ครับ ที่ได้พันปลาเนาะ คุ้มค่าสุดๆครับ หาอยู่หากินจำบ่าเนาะแต่ตอนนี้ก็เอาไปปล่อยไว้เป็นพันธุ์เป็นแนว ไปต่อไปในภายภาคหน้าครับผม ผมไปดองมวนออกโลกเลยครับผมช่วงนี้ เปียกปอนครับผมเหงื่อแตกขี้ต้มเอ้ย เละตุ้มเปะคุ้มค่าครับ แต่ก็ฝ้าวปล่อยครับพี่น้องโอ้ยเต็มเลยปลาสลิดพันแท้ครับผม ปลาสลิดพันแท้ โอ้หลายตัวเลยครับพี่น้อง อุ้ยเกือบเทถวยลงไปน้ำ เปียดเปียด คุ้มค่าครับพี่น้อง แต่ก็ออกไม่แพ้ลูกนี่แตกซานาโม่ด้วยครับด้วยพี่น้องเนาะ โอ้จะได้ฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้องเอ้ย คิดว่าแต่สิว่ามีปลาถือว่ามีหลายแห่งอยู่ครับผม โทรศัพท์กับความจำเต็ม ความจำของมึงเต็มนะบ่าวน้อง มึงรีบ ล้างข้อมูลหรือหาเมมมาเปลี่ยนใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการครับโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นแรงกำลังใจให้บ่าวน้องด้วยครับเด้อ พี่น้อง